สวัสดีจ้า พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้ามื้อนี้สิพามาเบิงความน่ารักของลูกควายทั้งหมดหกโตวอยู่นี่จ้า ไปเบิงความน่ารักของเขากันเลย กินหญ้าย่างจุใจเลยมื้อนี้ พูนอุ้ยเบิงเพิ่นไปเล่นน้ำจ้า นั่น เกิดอาการอยากเล่นน้ำเล่นตม อันนี้คือพูนทรัพย์กับบุญคำจ้า อ้ายกับน้องนอนเล่นตมนำกัน อุ้ยแต่มันเป็นตาฮักเนาะมึงเนี่ย อ้วนน่ะ เล่นลูกหลาเล่นเล่นเล่น มื้อนี้พาชมควายน้อยเล่นน้ำเล่นตมจ้าเบิ่งบทบาทความน่ารักของอ้ายกับน้องคู่นี้จ้านี่ นั่น ขึ้นแล้วเอา เอาเล่นอีกบัดนี้ อ้วนน่ะ เอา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  เอา ไปแล้วจ้า บุญคำกับเพิ่มทรัพย์ไปแล้ว บุญทรัพย์ไปแล้ว จ้าฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปน่ารักน่ารักของลูกควายทั้งหกตัวนี่น้ำเด้อจ้าจากช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้า